นี่เหลือเท่าไหร่แล้วคะเจ๊ เจ๊หมิ่นปากมองไปติดติดมุกกัน
ไม่ดีกว่าน้ำลายทูดไปได้แรกดัดฟันเหลือสามบาน
อ๋อ โอเค อ๋อ สามบ้าน ทุกคนเหลือสามบ้านสุดท้าย
ไป
สามบ้านสุดท้ายแล้วทุกคน
ไปเลย
แล้วก็หมด
สามพัน
จริงซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ใช่ค่ะสีฟ้าเลยค่ะทุกคน
หนึ่งถุงมีสามสิบซองสวยทุกคนอยากได้ชื่อ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
TikTok พี่อังเปา
แล้วก็ชื่ออะไร
อ่าช่องใหม่
อืม
นะ
อังเปา จันทการช่องใหม่
อ่าฮะ
ช่องเก่ามันบินไป
นั่นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจนนี่เต้นติ๊กแตกติ๊กแตก
ติ๊กกะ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 
ช่องเก่าโดนจุ๊บค่ะ
เออ
ช่องเก่าโดนจุ๊บไปแล้ว
ใช่โดนจุบไปแล้ว
เหลือแค่ช่องหมุยนะคะทุกคน
เหลือสองบ้านเดี๋ยว
อ่าเหลือซุ่มหมุย
เหลือสองบ้านสุดท้ายค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กชื่อ TikTok กัน
อ๋อ
โอเคทุกคนเหลือแค่สองบ้านแล้วนะ
คนไหนพี่ซีนี่
เหลือบ้านเดียวเหลือบ้านเดีย
เหลือสองบ้านแล้วนะ
ว
ฮะ
โป่งเสียงยูยูหรอ
เหลือหนึ่งบ้าน
เหลือหนึ่งบ้านแล้วทุกคนใครจิ้มได้จิ้มจ้ะ
หนึ่งบ้านสุดท้าย
ได้จิ้มจ้ะ จิ้มจ้ะเออ
จิ้มเลย
ฮอตไป พันบ้าน
อู้
อุ้ย
เลิศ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 
มันไม่ขึ้นว่ะ ตะกร้านี้
ใจแม่มาเวอร์
ฮอตไปเจ็ดร้อยบ้านเออ
อืม
ตะกร้านี้กำลังจะขึ้นหมดจ้า
โอ้
เอ
ปังมากคุณ
อ
ย
ทุกคนได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะบอกเลยคุ้มมากๆ
นะ
รีบประสบอุ้ย
เขาถามว่าครีมรักแร้มีไหมอะเจ๊
หมดเกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
รักแร้หมดนะ
ขายดีมากเปิดตัวเดือนเดียวหมดแล้วก็สั่งเพิ่มไปแล้วค่ะรอ
โอ้
อุ้ย
เลยเพิ่งเปิดตัวครีม
ปังเวอร์
จะมาอีกทีตอนไหนคะ
รักแร้ น่าจะพี่ว่าประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าสั่งกระปุกจากจีน
โอ้
อืม ไม่เห็นหน้าพี่พูดเลยอ๋อนี่ไงคะพี่
ไม่
อ๋อพี่เจนเหรอ
เจนอยู่นี่เจนอยู่ข้างๆ
พี่พูดพี่พูดพี่พูด
พี่พูดเหรอ
พี่พูดบริษัทบัตเตอร์ฟลายมีกี่คนห้าคนค
เห็นเหลือง
ห้าคนค่ะ
ะ
ห้าคนอุ้ยตอนนี้ตอนนี้ตะกร้าที่เป็นสี่สี่ร้อยบาทอะ
เหรอ
ตะกร้าสี่ร้อยอะเหลืออีกเจ็ดบ้านนะหลุดมา
เปาอ่ะเปาแกล้งพี่
อุ้ย
อะไร
ซีนอ่ะ
หลุดมาเจ็ดบ้านทุกคน
ตะกร้าละห้าร้อยเหรอ
ใช่สี่ร้อยบาทไอ้หกสิบซองอะ
อ๋อ โอ้ย
หลุดมาเจ็ดบ้านหลุดมาเจ็ดบ้าน
ตะกร้าสี่ร้อยหลุดมาเจ็ดบ้านทุกคนใครอยากได้จิ้มด่วน
นาทีทอง
เที่ยวอยู่
ยู
เจ็ด
ทุกคน
อ่ะ
พี่
เร็วนาที
บ้าน
ตีเดินไปถามหน่อยหมูกระทะพร้อมหรือยังลูก
ทอง หลุดมาแค่เจ็ดหลุดมาแค่เจ็ดบ้านเท่านั้น
ใช่
พร้อมหมดแล้วค่ะ
ยู แชมพูกับ
แล้วราคาคือปังมาก
โ
แชมพูหมด
อ่ะทุกคน
เขา
ห
แล้ว
เขาสั่ง
ใช
ราคาคือปังมา
แล้ว
่
ก
ยอดแสนเจ็ดแล้วอ่ะเจ้
ทำไงอ่ะ
ตายแล้ว
กุน
แล้วในนู้นจะเท่าไหร่
ในนี้ก็คือ
ถ้าในนี้แสนเจ็ดในนู้นจะเท่าไหร่
ในนี้วันวันนี้ก็คือเจ็ดแสน
เวอร์เกินคุณแม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์
เวอร์เกินคุณนะ
อุ้ย
จริงจังเลยอ่ะ วิทำไมบัตเตอร์ฟลายปังอย่างนี้เนี่ย
เวอร์มากคุณพี่
ยิ้มแต่เลย
พรีเซนเตอร์เข้าเลยค่ะทุกคนเซ็นสัญญาน้องๆกันเลยหนึ่งปี
อืม
คนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
มาค่ะ
ทุกคนได้ได้ถึงแปดพันหน่อยค่ะทุกคน
คนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเจ้
คนละสิบบาทตรงตัวเต็มแล้ว
อืม
จำตัวเลย
คนยืนอยู่ข้างพี่สมายอ่าอ่านไม่ทัน
ไลฟ์ชั่วโมงห้าสิบบาทนะ
ไปแล้ว
เบบี้ไมค์ค่ะคนยืนอยู่ข้างๆค่ะอันนี้เบบี้ไมค์นะคะอันนี้ไดค่ะยายไดค่ะอันนี้พี่ซีนค่ะ
เบบี้สมัย
อันนี้อ่างเปาค่ะ
อันเปาค่ะ อันนี้สมัยค่ะ
อันนี้เบบี้ไมค์ค่ะ
ให้ดมเล่นๆก่อนให้ดมเฉยๆ
อันนี้
อันนี้
ให้ดม
คืออะไรอ่ะเจ๊
หอมมาก
ให้ดมก่อน
พิมพ์รักแร้
พี่มากเลยเหรอ
ไม่ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ อุ้ยหอมอ่ะ
โลชั่น
เฮ้ย
เนี่ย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 
อ๋อเดี๋ยวไม่เจ๊
แล้วไม่ได้หอมแบบฉุนนะ
ขอขอจุ๊บได้ปะ
ขอจุ๊บได้ปะดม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 
หอมผู้ดี
ไม่ได้หอมแบบฉุนนะคะ
จริงจังเหรอ
จริงจัง
เฮ้ยหอม
ใจ
ทุกคนมันหอมอืม
หอมผู้ดี ไม่หอมอ่ะ
ไม่ฉุนเลย
ไม่ฉุนเลย
โลชั่นน้ำหอมใช่ไหมคะเจ๊
ไม่ฉุนเลยมันเหมือนกับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหอม
โลชั่นน้ำหอมไหม
โลชั่นน้ำหอม
เหมือนกับที่เขา
เนื้อบางเบามากเลยอ่ะ
แล้ว ใช่เนื้อไม่ใช่เป็นเนื้อที่แบบเหนอะๆ
เหมือนกับ
มันซึมง่ายด้วยอ่ะ
นะ มันจะซึมยังไงซึมยังไง
อุ้ยทุกคน
อุ้ยอยากได้อ่ะ
ซึมแบบนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
อ่า กลับมาได้
ทาแล้วคือไม่ได้นอนอ่ะ
ใช่
เฮ้ยหอม
อ่
ทุกคน
จริง
าทาแล้วไม่ได้นอนเท่ากับ
ทาแล้วไม่ได้นอนเพราะ อ่า
อ่า ยังไงก็ว่ากันเองยี่สิบบวกละ
ไม่ง่วงอ่ะ
ยี่สิบบวก
ทุกคนคือหอมจริงๆ
อุ้ยหอมอยากได้อะเจ๊
อ่า
เดี๋ยวรีบไปกด
ยังยัง
ไม่
ก่อนต่อ
ยังยังยัง
นะ ยังไม่ให้ดูนะ
พร้อมกดแล้วล่ะ
แต่หอมจริงมันซึมง่ายอะ
ทุกคนคะ
ทำไมหอม
มัน
จริง หนึ่งซึมไวสองกลิ่นหอม
เดี๋ยวพี่จะส่งทุกอย่างให้พวกเราเป็นเซตเลยใช้ฟรีอ่
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณค่
เลิศเกิ
า
น
เลิศมากเจ๊ขอบคุณค่ะ
ะ เลิศเกินแม่
นี่คือยอดการขายไปที่แบบว่าไม่ได้ไลฟ์เลยคือหมื่นกว่ากระปุก
โอ้ย
เร็วมากอ่ะ
ทุกคนแล้วคนซื้อซ้ำก็เยอะนะ
นี่คือ
อ่า
อันนี้ตะกร้าส้มจัมโบ้หมื่นกว่าแชมพูสองหมื่นกว่า
อืม
ส้มอันนี้สามหมื่นเจ็ด ปังมากทุกคน
ปังมากทุกคนจริงๆ
ถ้าสินค้าไม่ดีคนจะไม่กลับมาซื้อซ้ำ
ใช
อ่า
ถูกต้อง
่
ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นนี่ค่ะทุกคนซึมไวมากเพิ่งทายเมื่อกี้ซึมแล้วนะอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ
จริงนะ
มันต้องเหมือนคนแบบ
หอม
ใช
เดี๋ยวพี่ส่งให้
อาบน้
่
เลย
อาบน้ำเสร็จแล้วแชมพูดีมาก
ขนาดพวกเราเพิ่งไป อาบเหงื่อมา ตอนนี้เหมือนคนที่เพิ่งอาบน้ำ
ใช่
จริงเหมือนคนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่
สองแสนไหวไหมทำยอดสองแสนไหวไหม
ว่าซ้อม
ๆโอ้ย
ไหวไหม
ระดับนี้ล่ะ
ไม่อ่อมอยู่แล้ว
ำไหวอยู่แล้ว
มันก็ต้องลอง
มาค่ะขอ
ไม่ออมอยู่แล้ว
แล้ว
ค่ะสองแสนค่ะมา
ค่ะ
เออ
สองแสนนะ
ทุกคน
ตอนนั้น
สัก
เพราะ
สอง
นิดสักหน่อยค่ะ
ฉะนั้นถ้าวันนี้อยากให้บัตเตอร์ฟลายแตกสองแสนทุกคนช่วยกันกดเลยค่ะอุ้ยไข่โคโค่
โอ้ย
ขายอะไรดีวะให้ได้สองแสนภายในห้านาที
หัวยงแล้วหัวยงแล้ว
หัวยกเลย
คนตอนนี้ช่วยกดตะกร้าให้หน่อยได้ไหมคะแล้วก็โอนเงินด้วย
แต่ยังไงแบบคนก็ยังขอส้มเจนเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้จริง
อืมเพราะว่าส้มเจนคืออร่อยจริงทุกคนอันนี้ไม่จบนะ
งานงานงานเอาส้มกล่องเมื่อกี้กล่องเดียวให้สองกล่องรอบนี้
อ่ะ
อืม
เท่าไหร่แม่
สองกล่องปกติห้าร้อยแปดสิบ
รอ รอ
ทุกคนรอเลย พี่ซีส่งหนึ่งร้อยหกสิบ
รอ
ร้อยบ้านนะร้อยบ้านครบยอดเราจะครบสองแสนแล้วก็พอ
ครับ อ่ะ
ปกตินะคะน้องหิวน้องไปกินข้าวได้เลยนะเด็กๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไลฟ์ต่อได้
ค่ะ
ได้นะ
แต่เราเนี่ยแกล้ง
ได้วะ
ไม่เราเพิ่งเราเพิ่งกิน
แต่ว่าแค่วันนี้อยากให้น้องๆทำยอดไว้เป็นศักดาให้กับพี่ๆเจ้าของแบรนด์เห็นนะ
ตลอด เมื่อไหร่จะเลิกแกล้ง
เฮ้ย
อุ้ยกลิ่นหอมจังอ่ะเจ๊
ลองจริงจังบ้างชีวิตเนี้ย
โดนแกล้งเลย
มันหอมจริงนะเนี่ย
แกล้งทั้งวัน
นะมันหอมแบบผู้ดีอ่ะ
แล้วพอถูมัน
เออว่ะ
ผู้ดีตีนแดงอ่ะ
ก็แบบ มันมันแห้งแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็จุ๊บเจ้ไปเลย
พูดไปเรื่อย
อาบน้ำเสร็จ
พี่เคยขายได้ไลฟ์เดียวคนเดียวห้าล้าน
โว้
ว้าย
สอง
เนี่ย
เกินแม่
กล่องห้าร้อย
แน่
เกิน
แปดสิบพี่อยากให้น้องๆแบบว่าทำยอดแตก
เจ้ขิงเราละเราต้องทำ
ห้าล้านอ่ะ
ได้ไวที่สุด
เราต้องสู้เจ้
ให้ไปสองกล่องร้อยห้าสิบห้าบาท
อ่า
อ่ะ
ห้าบาท
ราคาทุน
สองกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทจากปกติ
ราคาทุน
จากปกติ
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบเหลือแค่หนึ่งห้าห้า
ขาย ราคาทุนอันนี้คือราคาทุนจริงๆเลย
ราคาทุนเลยค่ะทุกคนสองกล่อง สองกล่องนะ
ใช่ ตอนนี้มีพี่ๆนะคะ มีพี่ๆเจ้าของแบรนด์ทักมาแล้ว
เขากดได้เก้าสิบห้าบาท
โอ้
ได้เก้าสิบสามบาท
โห
อุ้ยทุกคนกดได้น้อยมากอ่ะ
ได้เจ็ดสิบเจ็ดบาท
เกินแม่ อืม
จริงเหรอ
ว่าเกินอ่ะ
อันนี้ก็เกินไป
จริง
พี่ใส่ไว้ร้อยบ้านตอน
เออ
ใส่ผิดไหม
นี้ เหลือแปดสิบบ้าน
แม่ใส่พริกเปล่า
ทุกคนเหลือแปดสิบบ้านแล้ว
ไม่นะ ร้อยห้าสิบบ้านจริงๆเจ็ดสิบบ้าน
อุ้ยทำไมทุกคนกดได้น้อยกว่าเลย
เหลือเจ็ดสิบบ้านแล้ว
เก้าสิบห้าค่ะช่ำ
อุ้ย
เออ
ทุกคนได้เท่าไหร่กันบ้าง
ไม่กดได้ราคาดีจังอะ
ได้เท่าไหร่กันบ้างคะวันนี้
แล้วกดไวกันมาก
โทษ
โอ้กด
please please please
นะคะ
ไวมาก
หกสิบบ้าน
ก็หัวใจนะคะ
ข้อหัวค่ะ
ยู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 
ปึ๊บปึ๊บ ได้เท่าไหร่กันบ้างคะ
อะไรนะอะไรนะ
ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวสิวแล้วก็อะไรนะคะเจ๊
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันค่ะ
ภูมิคุ้มกัน
น้องไดพูดดีมาก
เป็น
ใช
อื
ส้มเป็นส้มเป็นส้ม่
ม
ทุกคนมันหอมมากจริง
อาทิตย์แรกกันกอแอกแล้วไม่ได้คนชม
เฮ้ย
ไดพูดคำเดียวไดพูดดีมาก
เลิศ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 
เลิศจริง
เลิศเกิน
เลิศเกิน
สมายเป็นอะไรหรือเปล่าคะสมายเป็นอะไร
สปอร์ตมากแม่ เอาสมัยไปไหนแล้ว
สมัยนกเออสมัยไปไหนแล้ว
ตอนนี้เอ้ย
พี่ไม้
เอาสมัยมึงมา
พี่ไม้หมดแรงแล้ว
ไม่สบาย
ไปเลยไปกินหมูกระทะ
มันหลักลับไหลเรา
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
ได้แล้วไปไปไป
สมัยแอบนอนละ
ยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
ไปเลยเดี๋ยวพี่ขายเองไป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 
เออ
ไม่ไม่ไม่
เอ็นดู
เออ
ไม่ไม่
เด็กๆอ้าว
เอ้ย
ชิบหายแล้วกู
แตกสักสองแสนไหมทุกคน
เหลือ
เออ
แตกสักสองแสนไหม
สี่สิบบ้านแล้วเหลือสี่สิบบ้าน
เพื่อต้อนรับพวกเราในการกลับมา
มันก็โหดเกิน
แต่คนขอชายูเยอะเหมือนกันนะ
ถูก
จริง
ใช่ก็ไม่
หมายความ
ต้อง
ขอได้ไงดูพี่แต่แต่อย่าพูดนะว่ามันช่วยอะไรมันพูดไม่
ว่าแบบ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ได้
อืม
แต่ว่าเราขายได้แต่ค่อยพี่ยูขายเป็นหน้าที่ของสามีพี่อันนั้น
อื
อืม
ม
เออไป
อืม
หมายความว่ามันดี
ดีดีมากดีมากชายูอ่ะ
ทุกคน
การ
คนขอเยอะ
น่าจะกลับมาซื้อซ้ำ
ที่คุณทำแบบนี้นั้น
ยังไง
ใช่ทุกคน
ถูกต้องแล้วทำดีมาก
โอเคทำดีมากแม่
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเช็คหมูกระทะให้นะ
ทำต่อไป
ว่าแบบ
ทุกคนรีบกดเลยนะคะสองกล่องเหลือแค่หนึ่งห้าห้านะคะทุกคนเหลือแค่หนึ่งห้าห้าเท่านั้น
ถูกต้อง ราคาทุนอืม
เหลือแค่
ราคาทุน
หนึ่งห้าห้านะคะทุกคน
หนึ่งห้าห้าค่ะ
อุ้ย แสนแปดแล้วทุกคน
เพราะว่าเราเราเราแอบเปลี่ยนเป็นยี่สิบบาท
อุ้ย
พี่เจไม่อยู่
เจ๊ไม่
เออเราตั้งเราตั้ง
มาหมูกระทะพร้อมแล้ว
โอ
อ่าจริงเหรอเจ๊
เคค่ะทุกคนร้อยห้าสิบห้าบาทอ่
มี
ถูกต้อง
ะ
มีช่างมาเปลี่ยนโปรไหมอะ
ค่ะรีบกดนะคะทำทำดีแล้วทำดีแล้วทำถึงม
อะไรหรอ
เออ
าก
เป็นอะไรกันนะ
ทุกคนกดเร็ว
ทำไมมีพิรุธอ่ะ
แสนแปดแล้ว
เออ
แค่อีสองแสนแล้ว
เออเราเปลี่ยนโปรกันไหม
ใกล้จะสองแสนแล้วนะทุกคน
เปลี่ยนโปรไหมเรา
อ๋อกำลังทำงาน
รีบเลย
อ๋อพี่เจนไม่อยู่
เอาทุกคนรีบกดนะ
เอาไหมเอาไหมทุกคนอยากได้เท่าไหร่
รีบกดเร็ว
อ่ารายงานอยู่ค่ะอะไร
ทุกคนเราเปลี่ยนโปรไหม
โปรโมท
คะ
พี่เจนไม่อยู่
เจมีอยู่
อยากได้โลชั่น
อะ
ครีมกับแป้งมีไหม
ได้ค่ะไม่ได้
ฮะ
ครีมกับแป้ง
อ๋อน้องกัน
เออ
ครีมกับแป้ง
อ่ะอ๋อ
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นครีมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คน อ๋อ
นึกว่าครีมกับแป้งเรียวมาทาตัว
นึกว่าคน
ไอเราก็งงเลย
อะไรหรอ
ฮะเปล่าครับ
อยู่กันหมดเลย
อ่าไม่มีอะไรค่ะเจ๊ไม่มีอะไรเลย
ผม ราคาร้อยห้าสิบห้าบาทนะคะทุกคน
อุ้ยเขาได้เจ็ดสิบเจ็ด
ทุกคนกด
เอ
บาท
เร็
อ
คุยได้เลย
วๆ
บางคนได้
อุ้ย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  มันเวอร์เกินคุณแม่จะบ้าเหรอ
กดดีค่ะกดดีค่ะกดดีค่ะกดดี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 ทำดีมาก
บางคนได้แค่เจ็ดสิบเจ็ดบาท
มันเหมือนวาร์ปอะเมื่อกี้อะ
บางคนได้แค่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะ
อ๋อคุยได้
บ้า
ปังมากนะทุกคน
มีกี่ซองได้สิบสี่ซอง
มันวาร์ปขึ้นเร็ว
บ้าเกิน
ได้สิบ
มากอะ
คุณแม่
สี่ซองค่ะทุกคนชอบพี่ชิงขอบคุณ
เนี่ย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 
คะ
ค่ะ
อุ้ยมันขึ้นไวมากเลยอะ
ที่รัก
ขอบคุณมากนะคะทุกคนนี่สองกล่องหนึ่งห้าห้า
คนดูแปดพันไม่ลดเลยไม่ลด
มันเกิน
ทุกคนราคา
เลยขายของ
เออ
นี้คือ
ยังไง
เอาดิ
หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
ก็ไม่มีลด
เกินไป
จะไปหาที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่า
เออ
ต้องหาในไลน์นี้
มีแต่ที่นี่ที่เดียว
ถูกต้อง
เออ
ขอบคุณค่ะทุก
เออ
ไม่ใช่ว่าที่ไหนจะมี
คน
เพราะว่ามีแต่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่
เลือกโปรนี้คือคุ้ม
อยากได้ก็กดเลย
กดเลยค่ะ
อะไรอะได้ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหรอ
อยากได้ก็กด
อุ้ย
เฮ้ย
เลย
มีอยู่จริงเหรอ
มีอยู่จริงเหรอคะ
เดี๋ยวเราเอากลับบ้าน
มันเหมือนฝันไปนะ มันเหมือนแบบว่าเราหลับไปแล้วก็เราฝันไหมทุกคนลองจินตนาการเหมือนเราหลับไปไหม
มันเวอร์เกินอะค่ะ
น้ำไหลปวดหัวเท่าไหร่
แล้วเราฝัน
ยังไง
ไม่รู้
ฝันว่าอุ้ยมันมีจริงเหรอ
หนูได้ร้อยเดียว
ฮะ
อุ้ย
ได้ล้อเดียวกลับบ้านยังไงวะ
ถูกต้อง
ได้ร้อยเดียว
ชอบชอบไหมใครวะ
ชอบ
สนุกไหม
ชอบแหละถ้าเกิดพุ่งอย่างเงี้ย
จะร้องไห้
แล้ว
มินิกีตาร์มาค่ะทุกคนรอดูได้เลยแต่ตอนนี้ทุกคนต้องกดโปรนี้ก่อน
เออ
เพราะมันไม่ได้มีมาบ่อย
เออจริง
มันมีแค่ไลน์นี้
ๆสองกล่องแค่หนึ่งห้าห้าเท่านั้นนะคะหนึ่งห้าห้านี่คุ้มมาก
โปรชนะโปรชา
เหลือเก้าบ้านสุดท้ายออกไว
ว้า
ไ
มากเลยนะ
ย
ด้
จริง
ตายแล้วทุกคนนี่
จะตุยแล้ว
เอาอีก
หมดไปทั้งหมดนะ
ขออีก
จะตุยแล้ว
อันนี้คือไม่ได้นั่นนะ
ปวดนิด
นี่ค่ะ
ซีนเคยขายของเหรอ
อืมขายค่ะพี่ยู
อะไรคือการแบบติดติดขัดขัดอะไรแบบ
ขายขาย ขายขายตอนอยู่กับเจ๊เมื่อก่อนก็ขาย
ขายอะไรอ่ะ
เราไล่เครื่องสำอางตั้งแต่ตีหกอะเจ๊ตั้งแต่อ้วรุง้จน
โอ จำได้จำได้
จนรุ้งเลยตอนนั้นโละ
เออโหดมากโหดมาก
สนุกมาก
สนุกมาก
มันดูแบบว่าเหมือน
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้ขายดีแบบนี้ไง
โหดมาก
จริง
เพราะว่าคนซื้อยาก
เหมือนเจ้าของแบรนด์เลยเนี่ยตัวเองพูด
อ่า
ใช่
นี่นะคะทุกคนหมดไปแล้วสามแก้ว
เออ ไหนปวดท้องอยู่นะคะทุกคน
พี่พี่ขายเก่งมาก
ๆเออใครปวดท้องจะปวดหัว
เออไม่เออปวดหัวอยู่นะครับทุกคนพูดผิด
ทุกคนจริงๆ ทุกคนถ้าได้ราคานี้คือคุ้มมาก
สี่บ้านสุดท้ายสี่บ้านสุดท้าย
เออฟรี โอ้ สี่บ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
สี่บ้านสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยอดเราก็ใกล้จะแตกแล้วเหมือนกันขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เป็นไง เป็นไง อุ้ย อุ้ยแม่
ขออีกขออีกขออีก
แม่มันเวอร์เกิน
อีกหมื่นเดียวน้องๆได้สองแสนบาทแล้วสำหรับการขายของไม่ใช่น้องได้
คุณจะเคซี่
ได้ไหมคะ
อะไรขายของได้
คิดถึงเจซี่ขอบคุณนะคะที่คิดถึงกัน
มันปัวเกิน ฉันจะร้องไห้
ได้สวยกินคนมาก โอ
เออ้
ชอบ
ย
กินคนกินคน
พี่เสื้อขาวมาก
ว่าแล้วทำไมซีนหูแหว่งไปแล้ว
เฮ้ยเอา
ไหนสวยกิน
ใจ อ๋อกินคนไง
แรงเกินพี่สาว
แป้งกับครีมมาไหม
มาแน่นอนค่ะทุกคนรอดูได้เลย
เอาหมดแล้วเหรอหมดหมดแล้วเหรอแม่
หมดแล้วค่ะ
เอ้าหมดแบบไม่รู้ตัว
หมดเร็วมาก
เกิน
ตะกร้าอื่นยังมีนะทุกคนกดได้เรื่อยๆเลย
อ๋อ ยังขยันอยู่ด้วย
อ๋อ
หมดเร็วมาก หมดเร็วมาก
ขายบัตรจนถึงวันที่สามค่ะ
ทุกคน
งง
ส่วนบัตรเหลือวันที่สามนี้แล้วนะ
งง งง
อันนี้พูดกับใคร
ถึงวัน เมซื้อเมได้กับเวลาเลย
เออทุกคนรีบกดบัตรกันด้วยนะ
ใบไปกินได้แล้วไปเดี๋ยวพี่ทำให้อีกเก้าพันไม่ยาก
เอ้ย
เอ็นดู
อุ้ยแล้วก็มันจะครบแล้วอ่ะมัน
เดี๋ยวมันก็ว้าเร็ว
อ่ะอ่ะ
เดียวเอง
มาก
อ่ะอ่ะ
เออนิดเดียวเอง
อ่ะอยากกินอยากกินเร็วขอหน่อยขอหน่อย
โอเคโอเค งั้นงั้นทำให้ว้าวอะโปสี่ร้อยบาทสองถุงหกสิบซองอ่ะ
ไว้
ให้อีกร้อยบาทรับรองว่าสองแสนแตก
ตาโตอ่ะ
เอา
ไว้
โปรนี้คือตาโตมากอ่ะ
โปรตาโตมาก โปรตาโต
เติมให้นะจริงๆมันหมดแล้วนะ
ชื่อโปตาโตเหรอเออโป
เออโปรตาโต
เอาคุณนา
ตาโต โปตาโต
ให้แค่ให้แค่พันฮอตนะ
ไว้
ฮะ
ฮะ
ให้แค่พันฮอตนะแล้วก็ปิด
ไม่ได้เหวี่ยงนะเมื่อกี้
ฮะ
ว้ายชื่อโปรคนน่ารักอ่ะ โปรตาโต
โปตาโตว่า
ใช่โปรตาโต
ตาโตถือไว้ถือไว้
โปรตาวาวมาก
โปตาโต
อ่ามามามา
ทำตาออกแล้ว
เห็นไหม
ไม่เย็นหนังบอ
พี่ทำไม
ต้อง
เอาก็มวยอะไรแล้ว
แล้วพี่ถือให้อยู่อ่ะจบ
อ่า
ทำ ทำยังไงให้เห็นอ่ะ
อ่านี่นี่นี่อยู่นี่นะถ้าไปสองแสน
ทุกคน
อุ้ย
ปุ๊บ
จะถึงแล้ว
ขอหน่อยค่ะทุกคนขอหน่อยเร็ว
มันยังไงมันยังไง
ใกล้แล้วค่ะ
ทุกคนไม่ใช่โซน
ทุกคนรีบเลย
ทุกคนทำได้หนูเชื่อว่าทุกคนทำได้ทุกคนทำถึงทุกคน
ทุกคนรีบเลย
ทำได้เออ
มีไฟ
ถ้าทุกคนกดวันนี้
เหมือนพวกหนู
เออ
มั้ง
ทุกคนจะได้ผิวที่ดีไปเลยค่ะ
โอ้
ใช่
เย้
อ่า
ทุกคนคือเราไม่ได้แบบพูด
สี่ปีเหนื่อยนะ
แบบนั้นนะ แต่ถ้าทุกคนกดโปรเนี้ย
ยังไงคะ
มันไม่ได้แค่เล่นๆนะคะ
อ่าฮะ
เออ
ทำไมคะพี่ซิน
มันได้ความฉ่ำ
โอ้
เฮ้ย
เออ ก็คือได้จริงๆ เพราะไม่
ผิว
นี่
ได้ได้เล่น
เรามันต้องฉ่ำอุ้ย
แสนเก้าหมื่นสี่
วิ่งเหมือนวิ่งไม้ผลัดเลยมาราธอนสุด
โอ้ย
สี่คูณร้อยค่ะ
ๆสี่คูณร้อยมาก
เออ
สี่คูณร้อยเวอร์
เออเอาดีเอาดีเอาดี
ดูกันอีกแล้ว
ๆ มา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 
เดี๋ยวพี่จะรับ
อ๋อแล้วก็ทักมาซื้อบัตรเลยตอนนี้บัตรร้อยเก้าเก้านะทักมาเลยเดี๋ยวพาเข้ากลุ่มนะคะ
อ่า บัตรตอนนี้
เออ
วี ไอ พี ยังเหลือไหมคะเจ๊
วี ไอ พี เหลือยี่สิบที่นั่งสุดท้าย
เหลือยี่สิบที่นั่งสุดท้าย
อ่า
ใช่แรงมาก
และ
แต่มีบัตรธรรมดา
มีบัตรธรรมดาแต่
อ่า ยังมีแบบธรรมดาอยู่
อยากจะบอกทุกคนว่า วี ไอ พี ของเราเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ยังไง ว้
เอ
อ่า
า
เพราะฉะนั้น
อนั่นก็คือ
ไม่บอก
อ้าว
อ่าถ้าบอกก็จะเป็นถ้าบอกคือไม่เซอร์ไพรส์อ่าทุกคน
ไม่ต้องไปเป็นเซอร์ไพรส์ไง เออ
ตอนนี้คนทักมาซื้อบัตรเยอะมาก
สั่งแล้วค่ะ
จริง
ปังมาก
วันนี้คือปาไปแบบเยอะมากยอดทะลุ
ใช่ค่ะยอดทะลุทะลวงมาก
ทุกคนตอนนี้คือยอดวิ่งเหมือนมาราธอนเลยนะ
วันนี้จะมีเพื่อนๆมาเพิ่มอีกนะคะ
อันนี้ถ้าปิดตานะถ้าปิดตาแล้วไม่ได้มองนึกว่านักวิ่ง
อืม
อ่
อ่ะเห็นไหม
อ่า
าอันนี้ก็เร็วเกินเออ
วิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็วเกิน
พาพี่ไปหาหมอเลย
วิ่งช่ำ
ทุกคนแรงมาก
เมลอน
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วคะเจ๊
เออ อ่ะ
เหลืออีก สี่พัน บาท
อ่าสี่พันบาท
โอ้
ทุกคน สี่พัน บาทเท่านั้นแล้วนะคะ
สี่พันบาทภายในกี่นาทีมาดู
ดูออนไลน์ได้ไหมดูได้ค่ะคุณแม่ใครที่ไม่
ได้
ดูย้อนหลังได้เจ็ดวันเลย
สะดวกเดินทางดูออนไลน์ได้เลยใช่แล้วก็ดูดูย้อนหลังได้ถึงเจ็ดวัน
แต่แต่ถ้ามาหากันน่ะจะได้แบบว่าคิดถึงมันก็
ยังหวังเดิม
ใช่ถ้าทุกคนมาหากันเราจะได้มาจับมือกัน
ต้อง เอ
เอ
อ่
อ
จะได้มาจอ
า
อ
กัน
เอ
เออเราก็
เออ
อ
อยากเจอทุกคนนะคะใน
เออ
อยากให้มาเห็นพวกเราตัวจริง
ระยะเวลา
เออ
ในระยะเวลาสี่ปีที่เราแบบได้กลับไป
เออ เออ
อ่า
อ่าแล้วเรากลับมาในครั้งนี้นะอยากให้ทุกคนได้เห็น
ดูเลย อ่าฮะ
วิวัฒ
เออ
วิวัฒนาการของลิงเอ้ย
อ่า
เฮ้ย
นั่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่เลย
เอ้ยยอดเหลืออีกพันเจ็ด
โอ้
ทุกคน
มันเวอร์เกินคุณแม่
มันเร็วมาก
ทุกคนทุกคนมันจะแตกแล้ว
ๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แรงมาก แรงมากพี่ใหญ่น่ารักที่สุดเลย
เอ้า เบบี้ไม่ไม่มาเหรอคะไม่มา
มาค่ะ
อ๋อมาค่ะยืนอยู่ค่ะ
ดูย้อนหลังได้ค่ะถ้าทุกคนถ้าทุกคนแบบว่าซื้อออนไลน์ทุกคน
เลยพี่ ไม่ไหวยืนได้อยู่
ออนหลังได้เจ็ดวัน
จะดูย้อนหลังได้เจ็ดวัน
จริงปะอ่ะส่งเสร็จแล้วเหรอส่งเสร็จแล้วเหรอ
ครบแล้ว
มันขาดมันต้อง
สองแสนแตกแล้วอุ้ยขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะ
โอ้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยอ่ะน่ารัก
จึ้งมากเลยอ่ะ
เชื่อแล้ว
มากๆนะ
มันเวอร์
เชื่อแล้วจริง
เออว่าบัตเตอร์ฟลายทำได้
ทุกคน
เออ
เออพรุ่งนี้เจ้าของแบรนด์จ้างงานบอกขอยอดสองแสนทุกไลฟ์เลยนะคะชิบหายเลยนะ
เออ อ่ะ
อุ้ยทุกคน
ชอบ
มันต้องถึงอยู่แล้ว
สบายค่ะ
หมายถึงขายสบาย
อ่า
ๆทำได
ไม่
สบาย
เ
้
มาก
ออ
เออเมลอนนะ
ถ้าเจ้าของแบรนด์ไหนพร้อมจัดโปรดีกว่าเออเพราะ
อืม
เออ
ว่าลูกค้าเขาก็อยากได้โปรไง
เนาะใช่
ลูกค้าชอบความโปร
ถ้าแบรนด์ไหนพร้อมจัดโปรพวกเราก็พร้อมที่จะ
จัดไป
เออ
จัดไป
จัดไปเลยแม่
อ่า
ก็จัดให้
แต่ต้องโปรหนักๆ
อือ
เอ
นะ
หือโปร
ขอโปร
อ
ช่ำๆ
ฉ่ำๆเลยให้ทุกคนที่เป็นแบบแฟน
เออ
ใช่
คลับโดย
เพราะ
จากทุก
เฉพาะ
หรือ
เราเอ๊ะโห
คน
หรือยังไงลองส่งสินค้ามาให้น้องๆลองใช้กันก่อน
ใช่ไหม เอ
อืม
นะคะถ้าเห็นผลพวก
อ
ใช่
นี้ขายตายไปเลยนะ
ใช่
ยินดี
คะ
เออ
รับค่ะ
ทักมาเลยนะ
เออ
ให้ตายไปเลย
คะ ทักมาทางเจนนี่ได้เลยนะ
ใช่
ห้าคนห้าสาวพร้อมไปนะคะอันนี้แต่งตัวธรรมดานะยังไม่ได้ติดกิ๊บติดโบเลยนะ
ใช่ทุกคนอันนี้เพิ่งซ้อมเต้น
เพิ่งซ้อมเสร็จด้วยประเด็นอะ
อันนี้คือ ตอนนี้คือเอือดมากเมื่อกี้อ่ะ
ใช
เออเพิ่งซ้อมเสร็จ
เพิ่งซ้อมเต้นกั่นมาเลย
เออ
เอาไปกินหมูกระทะเร็วเด็กๆไปหิวแล้วเหนื่อยแล้ว
แล้วเหรอ
โอเคไหมทุกคน
ทำไมจะเอาสองล้านเรื่องอะไรไปก่อนไป
เอา
เอ็นดูไปพัก
แล้ว
โอ
กัน
แล้วแล้วเจ๊ไม่กินเหรอ
เคค่ะ
ฮะ
แล้วเจ๊ไม่กินเหรอ
กินแต่พี่ขอขายต่ออีกแป๊บนึง
โอ้ย
หรือว่ากินพร้อมกัน
เอ้ย
อ่า
กินพร้อมกัน
เอางี้ดีกว่าใครเหนื่อยไปพักก่อน
สู้สุด
อ่า
ส่วนพี่จะขายต่อถ้าใครจะขายต่อก็อยู่ไปแต่ตอนนี้ขึ้นมาสองแสนหกพันเฉยเลยอ่ะ
มันเลิศมันเลิศเกิน
อ่ะสองแสนห้าแอฟแอฟ
ฮะไวจัง
หมูกระทะเสร็จแล้ว
แอปแอปเหรอแอปแอป
อันนี้ไม่ได้ให้น้องๆขายฟรีนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่าเดี๋ยวเจนนี่ใช้งานน้องๆนะคะอันนี้คือเดี๋ยวโอนเลยนะคะ
ใช่ อ่า
คนละประมาณล้านแปด
เอ้ย
นี่อ่ะ
ยอดขายสองแสนโอนล้านแปด
รวยเลยแบบวนครั้งเดียว
คนอยากให้ไลค์กินหมูกระทะ
ใช่
ไลค์ครั้งเดียว
เวอร์
เออนะ
ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปไล่หมูกระทะ
อยากเห็นอะไรกินหมูกระทะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูว่าเราไปกินหมูกระทะก่อนแล้วค่อยมาขายต่อ
เฮ้ย
โอ้ยก็ปังนะอาจจะมีหัวนิดนึง
เออ
อาจจะหัวหมิ่น
ไลฟ์เสร็จแล้วเน็ตอยู่ไหน
กลับมาว่าหัวฉ่ำ
นิดนึง
และชอบความที่ขยันไม่ยอม
เอ๊ะแต่เรามีแชมพู
เฮ้ยเรา
ไปกันเลย
สระผมเหรอ
ไม่อยู่อ่ะ
ทุกคนแต่ถ้ากินหมูกระทะแล้วหัวฉอง
เออ
อืม
ตัวนี้
ต้อง
เป็นไง
เลยค่ะ
ใช้
คะอ่า
นี้เลย
เออแล้วถ้ากินหมูกระทะควันเข้าหน้าหน้ามีสิว
ยังไง
เพราะฉะนั้นตัว
ยังไง
ก็ส้มเจน
นี้ค่ะ
เอ
เอ
สิ
อแล้วถ้าสมมติว่านั่งนั่งไปแล้วก็ผิวไหม้ผิวคล้ำ
อ มันก็
นี้
ก็ตัว
ต้องตัว
เลยค่ะอ่
นี้
นี้เออ
เออ
า
แถมหอมอีกต่างหาก
ใช่ค่ะแล้วถ้า
เออ
ไม่ได้กินหมูกระทะเลย
สมมติว่าขายกินไปแล้วก็คอแห้ง
เอาน้ำเออไม่ใช่
กินนะเอาไม่ใช่แบรนด์เรา
อ่า
น้ำเปล่า เวอร์เกินคนไทยไปเรื่อยค่ะทุกคนอย่าคิดมาก
วันไหนไปเรื่อย
ใช่ค่ะทุกคน
อย่าซีเรียส
อุ้ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดพัน
กระเทยเบรกอะไรนี่อู้
เออ
โอ้โหยอดขายตอนนี้ขาย
คน
เกิน
ได้พันชิ้นพันบ้าน
ก็ถูกต้องอีก
อ๋อ
หนึ่งพันบ้านแล้วค่ะทุก่คนขอบคุณทุก
ใช
อืม
คนมากๆเลยนะคะ
อืม
นี
พูดอยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
่
อยากเล่าอะไรไหมเราไปกินกันก่อนก็ได้ไปเดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์ต่อ
ไป
ยาสระผมใช้ดีมากๆเลยเขาบอก
แต่ว่า
ใส่ดี
ไปเร็วพี่รู้ว่าทุกคนหิว พี่ก็หิว
อ้าว มีแต่คนไล่ให้ไปกินหมูกระทะสาวะ
ทุกคนเป็นห่วงเรามากเลยอ่ะทุกคนแบบกลัวเราหิว
ใช
คนไม่ต้องสง่สารหนูกันก็ได้
โอ้ทุกคนแบบกินหมูกระทะกันเลยนะ
พี่เจนนั่งอยู่ข้างๆเลยค่ะทุกคน
ใช่
อ่ะทุกคนอยากได้อ่าคนดูแปดพัน
ไล่กินหมูกระทะเออ
เออฮะ
อุ้ย
อุ้ยแปดพัน
คนดู
กลับมาอีกแล้ว
แล้ว
ไม่ลดเลยอ่ะ
เนี่ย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 
คุณแม่
แปดพันเลยเจ
อยากได้อะไรอีกไหมก่อนถามก่อนถ้าอยากได้
เกิน
อีกก็ว่ากันเดี๋ยวถ้าไม่อยากได้เดี๋ยวกิน เดี๋ยวถ้าไม่อยากได้เดี๋ยวกิน
แปดพันอะไร เดี๋ยวขยับมีอีกอะไร
โอ้ยเดี๋ยวว่า
เออเข้ามาอีก
พี่ทีเอาหายแล้วครูทีครูทีก็ลืมท่านะ
กินเผื่อด้วยนะคะ
อ่าทุกคนอยากได้อะไรอีกบ้าง
เออ
อยากได้อะไรอีกไหม
เออ
อยากได้อะไรบอกมา
บอกมาเลย
หัว
เครื่องไหนเชื่อม
บอกมา
แชมพูยังมีไหมเจ๊
เน็ตสะดวก
จิ้มมา
มีอย่างเดียวที่ยังไม่ขายคือแชมพูใหญ่ขวดเดียว
อ่า
เท่าไหร่คะ
ปกติสามร้อยเก้าสิบถามเขาว่าอยากได้เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่
พี่อยากให้พวกเราเหนื่อยน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นพี่จะจัดโปรให้จึ้งที่สุด
อ่า
อุ้ย
ทุกคนอยากได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์มาได้เลย
ขวดใหญ่นี้หนึ่งขวดอืม
คอมเมนต์มาเลยทุกคน
คอมเมนต์มาเลยนะทุกคนตอนนี้
อืม
ปังสุด
ขวดใหญ่สามสิบ
เออ
อยากได้เท่าไหร่กันบ้างคะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลย
แต่แต่ว่าสัญญาว่าปิดโปรนี้เสร็จเด็กๆต้องไปกินกันก่อนนะ
โอเค
โอเคโอเคโอเคคุณแม่
โอเคไม่เอาแล้วนะพี่นั่งต่อ
หนึ่งเก้าเก้า
ก็ได้ก็ได้
ลองอ่าน
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
เออ
ปกติเท่าไหร่หลังขวดอะซิน
ปกติสามเก้าศูนย์ค่ะ
สู่เออ เล่นไปกันเล่นไปกัน
สี่ร้อยสี่ร้อยมลใช่ไหม
โอ้ย
สี่ร้อยมลใช้ได้สองเดือนลูก
ใช่ใช่คุ้มมากอ่ะ ใช้ได้สองเดือนเลยทุกคนเขาบอกสองเก้าเก้า
อุ้ยใช้ได้สองเดือนแล้ว อุ้ย
ขวดใหญ่นะ
ปกติสาม
ให้ร้อยบ้านเนาะให้แบบว่าน้องๆไปกิน
สามเก้าศูนย์
อ่ะร้อยบ้านอีก
กันได้เลย
ให้ร้อยบ้าน
แล้ว
ร้อยบ้านอีกแล้วทุกคน
ค่ะทุกคนร้อยบ้านเดี๋ยวเราไปไลฟ์กินหมูกระทะกัน
เออไปกินหมูกระทะกัน
ปกติคือ
สามเก้าศูนย์
พี่ให้ราคาที่
น้องไดจะหลับแล้ว
พี่พูดแบบเป็นสัจจะเลยนะ ตั้งแต่ขายมาไม่เคยมีราคานี้และให้เฉพาะบัตเตอร์ฟลาย
อุ้ย
อ่า
ทุกคน
จริงๆ
จริงเหรอ
เอาไปร้อยสามสิบสามบาท
ว้าย
ถูกมาก หนึ่งร้อยสามสิบใช้ได้หนึ่งเดือนอ่ะ
คุ้มมากอ่ะ
ร้อยสามสิบสาม
ต้องรีบกดนะทุกคนเร็วๆเลย
ร้อยสามสิบสามพี่ขอกำไรแค่ขวด
สามสิบสามทุกคน
โอ้โห
แทบจะไม่เอากำไรเลยนะ
กันในอีก
ห้า
ห้า
สี่
สี่เดี๋ยวนะ